คนทำให้ฝนฝนตกได้ <laughs> เล่นๆมีมนุษย์พันหนึ่งพันหายาก มีความสามารถทำให้ฝนตกได้ แล้วมันจะร้อนได้ไงวะอย่างเงี้ย <laughs> เหล่านี้เป็นต้น เราสู่กันฟังพี่อย่าไปจริงจังกัน ขอให้ตั้งความสังเกตเราเอง คนที่สังเกตได้เข้าใจดีก็เป็นบุญเป็นอะไรบุญหูของแต่ละใครแต่ละใครก็แล้วกันเนาะ แม้ว่าลุงจะพร่ำไปบ้างนะฮะ abnormal บ้างนะครับ แต่ unconscious ไหมเนี่ย ปกติคงไม่ unconscious นะฮะ มันจะมี unconscious วาระหนึ่ง <laughs> คือวาระที่ทำสมาธินะครับ นั่นไร้สติขาดสติโดยสิ้นเชิงนะครับ unconscious นะ abnormal เวลาพูดจาเนี่ยคือเป็นลักษณะ abnormal แต่เวลาไปหลับนอนหรือว่าทำสมาธิมันกลายเป็น unconscious ตื่นขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นเกิดภาวะได้ภาวะอากาลิโก ภาวะ set zero and อากาลิโกนั่นเองครับ อะไรทำนองนี้ ถ้าจำได้วันไหน อ๋อ หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ด ครับ สิ่งที่ลุงพูดเนี่ย ลุงได้มาตั้งแต่คืนวัน สมมติว่า สมมติว่าวันนี้คือวันที่หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ดนะ หลังจากไปนอนตอนเย็นใช่ไหม ตื่นขึ้นมาลุงได้สิ่งนี้มา เล่ากันมากี่ปีแล้วครับตั้งแต่สามเจ็ด มหัศจรรย์พันลึกมากครับ สิ่งที่มีที่เป็นที่ลุงรู้ได้ณวันนั้น เราเคยเรียนหนังสือมาเนาะ รู้จักเบนจามินแฟรงคลินไหมเนี่ย เอาหวีมาหวีผม เสร็จแล้วก็หวีไปแตะเศษกระดาษ เศษกระดาษติดหวีครูก็บอกว่านั่นคือ ประจุไฟฟ้าบวกลบซึ่งเป็นไฟฟ้าสถิต ก็รู้จักไฟฟ้าสถิตมาตลอด คนไหนตามเรื่องของเบนจามินแฟรงคลินเบนจามินแฟรงคลินเป็นหนึ่งในคณะที่เขาร่าง รัฐธรรมนูญของอเมริกานะครับจำหน่อยฮะคนไหนที่มีข้อมูลเหล่านี้ อยากจะทราบนะครับว่า บุคคลที่ร่างรัฐธรรมนูญของอเมริกา ถามว่ามีใครบ้างนะถือว่าสุดยอดนะครับ สองร้อยกว่าปี ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วใช้มาถึงทุกวันนี้ ครับ นั่นนะครับมาตรฐานของ ปัญญาครับ ไม่เหมือนบ้าน ไหนๆ เปลี่ยนแปลงแม่งอยู่เรื่อย ครับ ก็ คนเข้าไม่ถึงภาวะนี้จะเป็นอย่างนั้นครับท่าน เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญ ลองมาวิเคราะห์รัฐธรรมนูญของอเมริกาเนี่ยผมว่า มีทั้งหมดกี่ข้อถึงห้าสิบข้อหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ของบ้านอื่นเมืองอื่นมีตั้งสองร้อยสามร้อยไม่รู้มันจะผลิตมาทำหาทำหัวทำไมมากมายเสร็จแล้วมานั่งทะเลาะกัน ไม่มีจนจบสังเกตไหมครับ บ้านไหนก็ไม่รู้ที่มีแม่น้ำ เจ้าพระยาอยู่ในประเทศก็แล้วบ้านที่ว่า <laughs> ลง <laughs> บันทึกว่าหมู